รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เฮ้ยป๊อป
ว่าไง
ในห้องนี้มี Wi-Fi ฟรีให้เราเล่นว่ะ
เหรอ
เออลองเล่นดูดิ
ไม่ค่อยอยากเล่นอ่ะ
เออน่าลองเล่นไปเถอะของฟรีไม่ไม่ค่อยมีในโลกหรอก
เฮ้ยของกู สามจี เร็วกว่า Wi-Fi อีก
เออ Wi-Fi ที่นี่เขาเร็วมาก
เออเดี๋ยวลองดูก็ได้วะ
เออเข้ายัง
เฮ้ยเข้าแล้ว
เข้าได้ไหม
เออเนี่ยได้ละ
เออเนี่ย อ่ะลองลองเล่นดูดิเร็วมากเลย
นี่ไงเล่น Facebook อยู่
เร็วไหม
เนี่ยกำลังจะโพสต์รูปใน ไอ จี ด้วยเนี่ย
เออ Wi-Fi เขาดีจริง
เฮ้ยทำไมมีคนเอา Facebook ของกูไปโพสต์รูปอย่างเงี้ย
อ้าว
เมื่อกี้เลยเนี่ยหนึ่งสามวินาทีเนี่ย
ข้อความใน Facebook ของเราก็เปลี่ยนไปเหรอ มีคนมาโพสต์อะไรเล่นไม่รู้เนี่ยเต็มเลย
เฮ้ยเมื่อกี้ยังไม่มีเลยนะตอนเล่นกับ สามจี ยังไม่มีเลยนะ
ใช่
ทำไงอ่ะ
สง Wi-Fi มีปัญหาหรือเปล่า
แล้วจะแล้วจะรู้ได้ไงมีปัญหา
ก็ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยคือ Wi-Fi เรา เราโดนแฮ็กไง Wi-Fi มันของมิจฉาชีพไง
เอาจริงเหรอ
เออ
แล้วมาชวนกูเล่นทำไมเนี่ย
เอ้ากูไม่รู้ว่ากูเห็นมันฟรีอ่ะของฟรีอ่ะ
แล้วเราจะแก้ไขยังไงเนี่ยมันเอาไปเนี่ยไป ไปโพสอะไรก็ไม่รู้เนี่ย รูป รูปโป๊อ่ะสิบแปดบวกอ่ะดูดิ
จริงปะ โอ้ยลูกโป๊น่าดูจังเลยอ่ะ
<laughs> ทำไงอ่ะ
ถ้าเกิดเราโดนแฮ็กอย่างนี้เราไปถามผู้รู้กันดีกว่าว่าเอาไหม
แล้วเขาจะช่วยเราได้เหรอ
ต้องลองดู
อุ้ยไม่งั้น
น่าช่วยเราได้แหละ
เฟซบุ๊กกู เจ๊งแน่เลย
ไปะเราไปกันเถอะ
ไป ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยป๊อป
เฮ้ยเออว่าไง
เรามีความช่วยเหลือให้ช่วยหน่อย
เรื่องอะไร
เรื่องรหัส Wi-Fi เนี่ยแหละ
อ้าวไปเชื่อมต่อไอ้ Wi-Fi สาธารณะมาใช่ไหม
ใช่แล้ว
ช่วงนี้มันระบาดอยู่นี่
ทำไงอ่ะมันเอาของผมไปนี่แล้วอ่ะไปโพสต์รูปอนาจารนะครับ
เออโดนแฮ็กใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว search ข้อมูลใน
เฮ้ยตอนนี้มันยังโพสต์อยู่เลยเนี่ย
อ๋อเออเดี๋ยวกูเดี๋ยว เรา search ข้อมูลหาข้อมูลเกี่ยวกับการโดนป้องกันแฮ็ก Wi-Fi ให้
ช่วยผมได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้
ได้แน่นะ
เออ
แน่
ไม่งั้น
เออ
เฟซบุ๊กผมแย่แน่เลยเนี่ยเสียใจ
เออเออเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ วิธีการป้องกันการถูกขโมยข้อมูลบนสมาร์ทโฟน iphon หนึ่ง หากไม่จำเป็นไม่ต้องต่อ Wi-Fi สาธารณะในพื้นที่ที่ไม่คุ้น แนะนำให้เปิด Ask to Join Network เป็น On เพื่อที่จะได้ทราบว่าเรากำลังต่อ Wi-Fi ตอนไหน และกลับ สอง เอช ที ที พี เอส ตรวจสอบ ยู อาร์ แอล ก่อนการใช้งานบน Access Point Wi-Fi หรืออีเมล หรือหน้าเว็บที่จะต้องมีการกรอกข้อมูลส่วนตัว ส่วนใหญ่แล้วหน้าเว็บไซต์ของธนาคารจะต้องมี เอช ที ที พี เอส ที่ทำการเข้ารหัสคำขอของผู้ใช้เพื่อความปลอดภัย สาม เอส เอ็ม เอส One Time Password หรือ โอ ที พี การโอนเงินผ่านธนาคารจะต้องมีการยืนยันรหัส โอ ที พี Password ให้เราดูรายละเอียดก่อนคีย์ข้อมูล อ่านให้ดีว่าบัญชีที่เราต้องการทำธุรกรรมการเงินหรือโอนเงินนั้น ชื่อและหมายเลขบัญชีถูกต้องหรือไม่ สี่ Multi Password ตั้งค่า Password ของอีเมลไม่เหมือนกันเลย บางท่านมีอีเมลหลายชื่อแต่ใช้ Password เหมือนกันหมด หากถูกแฮ็ก Password แล้วล่ะก็ทุกอีเมลที่อยู่ในระบบของเราจะโดนแฮ็กทั้งหมด โดยมิจฉาชีพไม่ต้องเสียเวลาเลย ห้า Location Service ไม่จำเป็นไม่ต้องเปิดเผยสถานที่ที่ที่เราอยู่ เพราะมิจฉาชีพจะทำการติดตามพฤติกรรมของเรา หากเราเปิดเผยข้อมูลตำแหน่ง Location Service ก็จะเป็นเหมือนการอำนวยความสะดวกให้โจรนั่นเอง หก Social Cam แอปนี้มีความสนุกมากมาย แต่ว่าความสนุกนั้นมีของแถมอย่างโทรจันที่ส่งไปตามลิงก์ในการเชิญชวนเพื่อน ให้มาเล่นแบบอัตโนมัติถึงทุกคนที่อยู่ใน Contact Book และเมื่อเรากดลิงก์ที่อยู่ใน เอส เอ็ม เอส ก็จะเป็นการเปิดโทรจันและติดตั้งเข้าไปในเครื่อง นำไปสู่การแฮ็กเครื่องโดยอัตโนมัติ โทรจันทำงานง่ายบนเครื่อง Jailbreak และ Android โอ เอส เจ็ด No Jailbreak สำหรับสาวก Apple การ Jailbreak เครื่องเป็นการนำไปสู่การติดไวรัส ติดโทรจัน นำไปสู่การถูกแฮ็กเครื่องง่าย กว่าเครื่องปกติที่ออกมาจากศูนย์ Apple มาก แปด Android โอ เอส ระบบปฏิบัติการ Android จะมีความเสี่ยงสูงในการโดนขโมยข้อมูลหรือแฮ็ก เนื่องจากโครงสร้างของระบบปฏิบัติการที่สร้างออกมาเพื่อการเข้าถึงของคนทั่วโลก เก้า แอป อย่าลงแอปพลิเคชันที่ไม่จำเป็นและไม่รู้จัก สิบ เอส เอส แอล เอส ที อาร์ ไอ พี Guard ติดตั้งแอปเพื่อการตรวจสอบ Access Point Wi-Fi ที่เราใช้งานอยู่ว่าปลอดภัยหรือไม่ แนะนำว่าเปิดก่อนที่จะทำธุรกรรมการเงินหรือการกรอกข้อมูลสำคัญๆ
ก่อนจะทำธุรกรรมการเงินใดใดควรจะใช้เอจหรือ สามจี ไม่ควรจะใช้ไวไฟในการทำธุรกรรมการเงินทุกประเภท